ไม่เหมือนเดิมหรอกเอาอันเดียวนั่นแหละดีแล้ว
Star wow
หวาน
อะไรอยู่เป็นอุบะ
หวานอุบาย
สวัสดี สาวาวปรากฏตัว คือ ฮิปฮอป อูบิดูชิชิบิดูเย
ว้าวทำไมตรงนั้นมันรกจังเลยอะลูกฮะ
ร้านอาหาร
โอ้โห ไปเก็บเลยป่ะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ป้าพี่เก็บนะ
พงเอาหน้าเดี๋ยว
ป้าพี่เก็บสะอาดเอี่ยมเลย
เดี๋ยวหนูเก็บ
เรียบแป้เลยป้าพี่เก็บอะ
เดี๋ยวหนูเก็บให
เรียบ้แป้เลยฮะ
อีกนิดเดียวเดี๋ยวหนูก็เก็บแล้วสาวาวจะขัดใจซุปเปอร์สตาร์สิ คนก็กำลังถ่ายอยู่ ฮิปฮอป ฮิปฮอป โอ้ย
ขอยืมเก้าอี้ไปนั่งหน่อยนะ
โอ้มาไม่ทำอยู่ไม่ทำอะไรไม่ปีไรปีโอ้มาเมื่อไรมิวนะไม่ปีไรปีอ้าย
เบาๆอ่ะ
ลง สโลโมชั่น